สวัสดีครับ วันนี้ Pingdao พาเที่ยวนะครับ เราจะพามาเที่ยวที่วัดชื่อวัดนะครับ คือวัดศิมาลัยทรงธรรมนะครับ อยู่ที่ตำบลหมูสีนะครับ ก็อยู่ห่างจากถนนธนรัตน์ก็ประมาณกิโลกว่าๆนะครับ จากทางแยกเข้ามาคือตรง ถ้าสังเกตง่ายคือมันอยู่ระหว่างกมสิบสองกับสิบสามเนี่ย อยู่ตรงข้ามกับฟาร์มโชคชัยสาม ถ้ามาจากทางปากช่องนะ มันจะเจอเลยสามโคค้ามาหน่อยหนึ่งนิดเดียวนะครับ จะเจอทางเลี้ยวแยกเข้ามา ซึ่งมันจะเป็นทางเลี้ยวที่เข้ามาเที่ยวอีกสถานที่เที่ยวหนึ่งครับ ทางพุทธเรานะครับ ก็คือหลวงปู่ทวดเนาะ แต่ตอนนี้เราจะมาเที่ยวที่นี่ครับ ด้านหลังผมนะครับ ก็หลวงพ่อคูณนะครับ ซึ่งอยู่ที่สวนปริสุทธโธนะครับ ด้านหลังจะเป็นสวน ก็คือเขาที่เรียกว่าเอามาให้แบบคนมาสักการะเนาะ ก็เพิ่งจะเปิดได้นะครับ เพิ่งจะเพิ่งเพิ่งจะเปิดเพิ่งจะเปิดนะ ก็สวยงาม เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้พระกันนะครับ ผมขอพรกัน มีเทพทันใจด้วย ด้านหลังจะมีพระพิฆเนศด้วยนะครับผม นี่เราก็ไหว้หลวงพ่อคูณไปแล้วนะ มาเที่ยวกันนะครับ ก็ไม่ไกลมาก มาเที่ยวเขาใหญ่ก็แวะมานะครับ ดูความวิจิตรวิจิตรการตานะครับ ด้านบนเนี่ยสวยมาก เราจะเดินขึ้นไปบนภูเขานะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังกับผม โน่นเลยนะ ก็ค่อนข้างจะสูงมากนะครับ สูงมาก เราจะขึ้นไปดูเที่ยวข้างบนกันว่ามันสวยมากเลย มันจะเป็นวิหารนะ อยู่บนภูเขาเลย เดี๋ยวเดินตามมาแต่ค่อนข้างจะชันมากเลยนะครับ ให้ดู เวลาเดินขึ้นมาก็เวลามีใครมาเที่ยวก็ให้ระวังพวกท่อนะ คือท่อเขายังจัดการไม่เรียบร้อย มันก็จะขวางทางอยู่ เราจะมาเที่ยวหน้าช่วงฝนตกต้องระวังพื้นค่อนข้างจะลื่น ถ้าใครมาเที่ยวก็ติดยากันยุงมาด้วยนะ ทาฉีดขาหน่อยยุงเยอะมาก ก็
ใครนี่เปล่านะ
ค่อนข้างเหนื่อยนะ เพราะว่ามันสูงมากเลย ถ้ามองไปเนี่ยเห็นเลยมันสูงมาก ตอนนี้เราขึ้นมาถึงวิหารข้างบนแล้ว มันจะทำคล้ายๆแบบ ป่าหิมพานต์น่ะ จะมีตัวหลายๆ มีหลายๆสัตว์หลายๆอย่าง เดี๋ยวถ่ายเก็บไปให้ดูนะ แต่ค่อนข้างสวยแล้วก็แนะนำให้มาเที่ยวกันนะ มักกะลีผล มักกะลีผลของจริง ตะเกียบเราขึ้นมาพอดีมันด้วยความที่มันใหญ่มากเราไม่รู้ว่าไอ้ประตูทางถ้ำอะคืออะไรตอนนี้เรารู้ครับมันเป็นเหมือนกับ ช้างเสือ ไม่รู้แต่ตัวอะไรมีเขี้ยวอะ
ไม่ใช่ มี
แล้วก็มีขา ขาอยู่นี่ต้องขึ้นมาข้างบนถึงจะเห็นนะแต่เนี้ยคือตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะพอมาดูเหมือนอ๋อเป็น เข้าไปในปากถ้ำ เนี่ยครับว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับสัตว์แน่เลยเดี๋ยวเราเราลองไปดูภาพกว้างๆกัน นี่ก็ตกแต่งด้วยเหรียญทั้งนั้นเลยนะ เหรียญบาทเหรียญห้าสิบตังค์มาเรียงกัน เดี๋ยวเรายังขึ้นไปสุดลองขึ้นไปสุดต่อ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงพอดีเจออาจารย์เนี่ยเขากำลังวาดมือทุกชิ้นเนี่ยวาดมือหมดเลยรวมถึงพวกแกะปั้นด้วยไหมครับทำมือหมดเลยใช่ไหมครับพวกแกะสลักของที่นี่งาน handmade ทำมือหมดเลยนะ
อันนี้พระอันนี้พระเยซู
พอดีอาจารย์เขาบอกว่าด้านล่างจะมียันที่เขาเขียนเอาไว้ตามตามความเชื่อหรือความนับถือในด้านใน ก็เขียนปริศนาไว้อยู่ นะครับมีทั้งแมวสีสว่างจิ้งจอกเก้าหางแมงมุมอะไรพวกนี้มีหมดเลยโอ้ยชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
อืมมีนี่ด้วย
ชอบมากเลยอ่ะ จำได้ไหมครับ ใครเนี่ย นะ
ทันสมัยเลย
โอ้โห น่ารักจริงๆเลยนี่นี่ สมัยถ้าพูดถึงสมัยนี้เวลาเราเราจะเราจะทำพวกพวกนี้เราต้องมี
อะไรครับ
อยู่ในยุคนั้น
อยู่ในยุคสมัยนั้นด้วยใช่ไหมครับคือว่ามีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นนะ
ใช่ เขาจะรู้ว่าเราอยู่ในยุคของนั่นแหละที่รู้นั่นแหละ
ยุคนี้พศนี้
ครับ พศนี้ไปอย่างนี้มันตั้งแต่ยุคยุคสมัยเนาะ
มันก็มีประวัติศาสตร์ไว้เราจากไปแล้ว
อืม ครับผมอันนี้คือรักรักกับยงหรือเปล่าครับ
ไม่จริงๆเรามาจากพี่ไข่พี่ไข่อยู่ข้างเห็นไหม
อ๋อนี่นี่นี่อันนี้อันนี้เจ้าไข่ครับอันนี้คือยุคเจ้าไข่เนาะมันจะมีก่อนหน้านี้สักเกือบสิบปีเป็นยุคจตุคาม อันนี้เป็นยุคเจ้าไข่ เนี่ย ก็มีความหลากหลายนะเหมือนอยู่ในป่าหิมพานต์ ก็ลงไปดูตอนนี้ยังดูไม่ทั่วเลยนะเยอะมาก
อันนี้มังกรข้างหลังอะ
นะ ใช่ใช่มีทั้งมังกรมีทั้ง ก็เลยทั้งพญานาคทั้งมังกรศาสตร์ไทยศาสตร์จีนมีหมดเลยที่นี่นะ อันนี้เป็นชื่อ หลวงปู่โตน่าจะเป็นเจ้าวัดที่เราไม่แน่ใจนะ โอ้โห เมื่อกี้ไปเราเจอพระเยซูอันนี้เราเจอ
พ่อค่ะ อันนั้นเจอรูปบ้านไง
ช่างจังเราช่างจัง รูปภาพตรงพื้นก็มีแม่มดด้วยนะ วิสนะวิสเป็นแม่มด มีรูปปั้นไม่ใครนะ
พ่อมด
ถ้าตาทัน
อันนี้ อะไรนะ
แกนดาบอ่ะ
อืม
มันเป็นมันจะใช่ไหม
พ่อมดขาว
ไม่แน่ใจ นี่ฮะ
ฤาษีเหรอ
นี่นี่จี้กงเหรอ เออนี่จี้กง อันนั้นอาจจะเป็นนี่อะไรนะ คน สร้างวัดเส้าเหลียงอะ
อืม
ชื่ออะไรจำชื่อ อันนี้เข้ามาในปากช้างนะช้างหรือหรือเสือก็ไม่รู้โอ้โห ตรงนี้สวยมากนะ เข้ามาก็จะเป็นจิตกัน
อืม
แนวแบบพวกปีศาจหน่อยมีเปรตด้วย
อืมเนี่ย
อืม
นี่คืออะไร
นี่เปรตเปรตอยู่ข้างหลังมีเปรตด้วย เปรตตัวผู้ มีเปรต
ปิดหน้าไว้อะ
มันปิดหน้าไว้อยู่หน้าคงยังไม่เสร็จ อืมปั้นได้สวยงามมากเลยนะ
อันนี้ท้องอะไรอะคะ
อันนี้ อันนี้เป็นนก
ท้องนกเหรอ
ท้องนกท้องนก
อืมลายสวยอะเนาะ
เหมือนเราเข้าไปอยู่ในตัวเลยเออ ทุกอย่างเรียงมือหมดทำแบบทีละชิ้นทีละชิ้นจริงๆเลยนะ ก็เชิญชวนนะครับมาช่วยกันนะครับมาเที่ยวแล้วก็บริจาคทำบุญกันสร้างเขาเรียกว่าอะไรสร้าง อ่าสร้างพวกเอ่อมันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสถานที่นะครับเกี่ยวกับพุทธศาสนานะครับ นี่คือใคร ไม่ใช่ มีโพนี่เพิ่งเห็น แล้วนั่นน่าจะเป็นโดเรมอนนะ
ใช่ใช่
ภาพร่วมสมัยโควิดยังไม่เข้า ร่วมสมัยมากเลยมีโอ้ใช่ไหม
เจ็บป่วยเดินทางห้ามเดินทาง
เออ เขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของตามยุคสมัยใช่ไหมว่ายุคสมัยเนี้ยมันจะมีโรคระบาดเกี่ยวโควิดไง โอ้เยี่ยมมาก เหนื่อยมาก โอ้ มีผลไม้ บนนี้คือ อันนี้คดคดหลับ
คือ
คดหลับมีคดหลับด้วยน่ารักจัง
เออ นอนหลับอ่ะ
ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วคงจะสวยงามมากที่นี่นี่มียักษ์หลับด้วยยักษ์หลับก็มีคดก็มี
ก็ขี่รถขึ้นมานี่ใช่ไหม เนี่ย
รถขึ้นมาได้แต่ว่า
นี่ไงมันขึ้นแต่มัน
แต่ว่าเขาเรียกอะไรต้องต้องใช้รถที่แบบมีกำลังหน่อยเพราะเขามันค่อนข้างชันนะ
เออ ขอดูครุฑหลับหน่อย
นี่ยักษ์หลับนี่ยักษ์
ยักษ์หลับอือสีเขียวตัวสวยสีสวยเชียว
อืม หลับ
นอนหลับละ
สถานที่อย่างนี้ก็ทำไปได้บางส่วนแล้วยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับแต่ว่าแค่นี้ก็เดินดูจนเหนื่อยแหละฟิตร่างกายมาด้วยนะครับเพราะว่าเดินขึ้นเขานั้นเมื่อยมากนะครับเมื่อยขาเลย เข้ามาไม่ยาก เจอฟาร์มโชคชัยสามนะครับ อยู่ขวามือนะครับ ถ้ามาจากทางปากช่อง ให้มองซ้ายมือเลยสนามโกคาร์ทมานิดนึงนะครับ จะมีทางเลี้ยวเข้ามา ก็เข้ามาประมาณกิโลนิดๆนะครับ ก็ไม่รู้จักว่ากิโลเท่าไหร่ จะเจอวัดอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ถ้ามาทางเข้ามาทางตรงกมสิบสาม สิบสองเนี่ยนะครับ ก็เข้ามาแค่เห็นประตูทางเข้าก็วิจิตรตาแล้วคือแบบเป็นสถาปัตยกรรมที่ว่ามันแปลกตานะครับ เข้ามาก็เหมือนเป็นอยู่ในเมืองป่าหิมพานต์เลย ขึ้นเขาคดเคี้ยวเลี้ยวไป สวยมาก ถ้าเสร็จสมบูรณ์เนี่ยผมว่า น่าใช้เวลาอีกหลายปีเปล่าไม่แน่ใจ มันอยู่ที่ว่าคนจะร่วมมีจิตศรัทธาในการกันช่วยกันบริจาคเงินไหมเนาะ ถ้าบริจาคเสร็จไวก็เสร็จไว แต่ตอนนี้เห็นไปแล้วก็คือ นี่ขนาดไม่เสร็จนะ สวยมาก แนะนำมาเที่ยวนะครับ วันนี้ผิงดาวพาเที่ยว เราก็จะพามาเที่ยวบริเวณ อ่าเขาเรียกอะไร เขตเขาใหญ่ ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้านะครับ ถ้าจะพาไปเที่ยวแถวไหนที่น่าสนใจอีก เราจะพามา แล้วก่อนกลับนะครับ อย่าลืมไหว้พระ หลวงพ่อคูณด้านล่างนะครับ ขอพรกลับบ้านไป ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับ ห่างไกลโควิดกันนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับผม แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ พาไปเที่ยวไหน